สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
จานลูจิ โดนารุม่าผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีปลื้มใจที่ได้ประเดิมเฝ้าเสาให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันเสาร์แต่ยังไม่วายพูดถึงทีมเก่ามิลานว่ากลายเป็นอดีตไปแล้ว ดอนนารุม่าสร้างความเจ็บปวดและโกรธแค้นให้กับแฟนบอลมิลานจำนวนมากหลังจากปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะเรียกร้องค่าจ้างสูงจนเกินไป ก่อนหมดสัญญาและเซ็นฟรีเข้าสังกัดปารีสแซงต์แชร์แมง ล่าสุดนายด่านวัย 22 ลงเฝ้าเสาให้กับ PSG ในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกพาทีมเอาชนะเกลมองฟุต 4-0 หลังจากก่อนหน้านี้เริ่มต้นด้วยการเป็นตัวสำรอง 2 เกม เป็นเกมที่พิเศษและผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมเราเตรียมทีมได้ดีผมขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเราอย่างไม่น่าเชื่อผมตื่นเต้นกับเกมประเดิมสนามเพราะเราคือทีมที่แข็งแกร่ง มิลานคืออดีตผมกำลังสนุกกับ PSG ผมมีความสุขที่นี่และทีมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเราพยายามชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆเพราะพวกเขาเชียร์ทีมได้อย่างน่าทึ่ง เยโรม บัวเต็งมีลุ้นประเดิมสนามในลีกเอิงวันอาทิตย์นี้หลังจากปีเตอร์บอสใส่ชื่อในกลุ่มนักเตะที่จะดวลกับสตาร์บุก โอลิมปิกลียงกำลังจะเปิดกรูปามาสเตเดียมรับมือสตาร์บุกในศึกลีกเอิงวันอาทิตย์นี้โดยที่น่าสนใจคือมีชื่อของบัวเต็งในกลุ่มนักเตะใช้งานด้วย นายรับวัย 33 ย้ายไปร่วมทีม OL แบบไม่มีค่าตัวโดยตกลงเซ็นสัญญาร่วมงานกัน 2 ปีและเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดอดีตปากหลังทีมชาติเยอรมันมีโอกาสลงลุ้นบนเวทีลีกเอิงเป็นนัดแรกหลังจากปีเตอร์บอสใส่ชื่อใช้งานในเกมที่จะดวลกับสตาร์บุก โบเต็งแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกหลังหมดสัญญาโดยช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่ผ่านมาแข้งรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรก่อนจะลงเอยย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสกับลียง จานลูจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงออกอาการเป็นปลื้มหลังจากได้ประเดิมสนามให้กับ PSG ในนัดที่ผ่านมา ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านถล่มแกมมองฟุตไปได้ 4-0 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันเสาร์เกมดังกล่าวดอนนารุม่าลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับ PSG นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมา หลังจบเกมนายด่านวัย 22 เผยว่ามีความสุขที่ได้ลงประเดิมสนามให้กับ PSG แต่ที่สำคัญคือการเดินหน้าสานต่อผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ซึ่งนัดต่อไปทีมจะลงสนามในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก มันดีมากๆเกมแรกเป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากที่สุดอยู่เสมอ ในสนามเช่นนี้พร้อมกับแฟนบอลที่น่าเหลือเชื่อ มันเป็นเกมที่ดีและขอบคุณแฟนๆสำหรับบรรยากาศที่แสนวิเศษคืนนี้มันคือชัยชนะที่สำคัญเราต้องดำเนินการเช่นนี้ต่อไปเพราะเรามีความสุขมากๆแต่นับจากพรุ่งนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะมันเป็นรายการที่สำคัญเอามากๆ มาริซิโอ โปเชติโน เทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงกล่าวยกย่องอาชราฟ ฮาคิมีว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดของโลกในเวลานี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านถล่มแกมองฟุตไปได้ 4-0 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยแบ็คขวาวัย 22 ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน สื่อฝรั่งเศสได้สอบถามกุนซือชาวอาร์เจนตินาว่าผลงานที่เกิดขึ้นของฮาคิมีทำให้แบ็คโมร็อกโกกลายเป็นนักเตะดีที่สุดของโลกในตำแหน่งดังกล่าวหรือไม่ ผมมีความสุขกับอาชราฟ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลก เขามีศักยภาพมากมาย แต่เขาก็มีหลายอย่างที่ยังต้องพัฒนากันต่อ เราจะทำให้เขาเป็นเช่นนั้น เพราะเขาได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดในการเรียนรู้อย่างมาก ฮาคิมีลงเล่นให้กับ PSG ไปแล้ว 5 นัด โดยมีผลงาน 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เพสเนล คิมเพมเบ้ปากหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงมีอาการกำเริบที่ข้อเท้าจากการลงสนามนัดที่ผ่านมา ปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเอิงที่ PSG เปิดบ้านถล่มเกมองฟุตไปได้ 4-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนออกในนาทีที่ 80 ตามการรายงานของเลกิประบุว่าคิมเพมเพ่เกิดเจ็บบริเวณเดิมอีกครั้ง ส่งผลให้มาริซิโอ โปเชติโนต้องถอดตัวนักเตะออกไปในนาทีที่ 80 ของเกม ซึ่งกองหลังรายนี้จะเข้ารับการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งในวันอาทิตย์ อย่างไรก็ตาม สื่อดังฝรั่งเศสเผยว่าอาการของนักรับวัย 26 ไม่น่ากังวลแต่อย่างใด และเชื่อว่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่ PSG จะดวลกับคลับบรูกในวันพุธนี้ สำหรับคิมเพมเพ่ลงตัวจริงให้กับ PSG ทุกนัด ยกเว้นเกมที่ PSG บุกชนะแรง 2-0 ซึ่งนักรับรายนี้ลงเล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้าย